อืมมันลงไปแล้ว
เอาคักบานนี้เอาให้มันไป
โอ้
ให้คักบานนี้เอามันเป็น
สามเก้าหนึ่ง
ให้ลูกให้หลานรวยรวยรวยน้ำกันสุขสุขคนเออเอา
สามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุ
เงียบไปพอ ว่าให้ไปใช้อยู่คิงนิ่ง ไหนมึงจงออกออกออกนะออกออก สาธุสาธุสาธุ เอา คักแล้วบานนี้
คักแล้วปุ๊
ให้ลูกให้หลานรวยรวยน้ำกันสุขสุขคนเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ไม่ได้มาหาลูกหาหลานด้วยแล้วเนาะ ปูมาไก่เด้อ มาซอย ลูกหลานยาตะเคียน
เข้ามาเนาะปูได้เข้ามาจ้ะ
เด้อ สิบบันสา ปูเคยสร้างชื่อเสียงมา
มันบังกล้องครับ
ให้แม่หลาน มาหลายงวดแล้วเด้ ลูกหลานอาจสิบ่ทันรู้จัก
ขยับไปทางคุณครับ
ชื่อเสียงเรื่องน้ำปู มือนี่ปูได้เดินทางมา กับลูกสาวแม่หลางเพิ่น ว่าสิมาสร้างซอยยาตะเคียนอยู่ทางพี่
ปูสีสุโธติจ้ะ
ปูชีบ่ขาว ลูกหลานยังว่าทัน
ปู่ชีปะขาวมาก
ปูเคยให้ลูกให้หลาน อยู่ที่ บ้านแม่หลาง เคย มาหลายงวดแล้ว ลูกหลานผู้บางคนอาจจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามปู ปูชีวขาวเคยให้ลูกให้หลานมาสามโต ปูบ่ได้ลงล่างถูกแล้ว บาดนี้ก็เลย นำลูกนำหลานมา หวังว่าจะมาสร้างมาแปลง ซอยหญ้าตะเคียนอยู่ทางพี่ เด้อ โอ้ยอยากสูบยาเด้ มาหาลูกหาหลาน มีบ่นอยาสูบ
ยาสูบผู้ใดสูบยาเนี่ย
เด้อ ยาตะเคียน ชีปะขาว จะมาขอสั่งบารมีซอย ลูกหลานอยู่ทางพี่ อยากได้ มีโศกมีลาภมีอัตมีเวีย โอ้
ปูเพิ่นแบบเพิ่นเพิ่นของโบราณนี่ล่ะปูอ่ะ
ไปไหว้ก่อนกันเนี้ย
ปู่มาซอยลูกซอยหลาน หวังว่าสิมาสร้างมาแปลง ปู่ชีพขาวเคยให้สู้ลูกหลานมาหลายงวดติ บัดนี้ได้ติดตาม ลูกสาว นำมาหวังว่าจะมาสร้างบารมีทางพี่ ให้ญาตะเคียนเราได้มีบารมีเกิด
จ้า
เอ้ยมาซอยลูกซอยหลาน
เรื่องเรื่องเหลี่ยมมีคน
เคยรู้จักฉายาปู่บ่ ปู่ชีพขาวเคยสร้างชื่อเสียงมา โอ้ย
บัตรจาหาบัตรลือเด้อปู่เอ้ยหัวเมืองกับเตืองเรื่องลือเด้อบาท มีคนเอาเงินมากองมีคนเอาทองมาให้เด้อปู่
โอ้ย
ปูสุดยาปู
ไก่ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่สิให้โชคให้ลาภวางไว้
ไม่ใช่
เขียนเด้อ เบอร์นี้ปู่ชีพขาว แม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ปู่มื้อนี้ปู่ชีพขาว ได้มา ขอสั่งบารมีนำลูกนำหลาน จะมาขอให้โชคให้ลาภ พลังงานตะเคียนอาจจะบ่ถึง แต่มื้อนี้ปู่ชีพขาวสิมาซอย เออพักแรงดันให้ลูกให้หลาน
พลังเด้อปู่เอ้ย
ลูกหลาน เมืองให้ได้มีโชคมีลาภ ให้ได้มีเงินมีทองได้สร้างบุญสร้างบารมี มือออกพรรษา
จ้า
ผู้ใดเคยรู้จักฉายาปู่ชีพขาว
ด้วยกันด้วย
คงสิรู้ดีปู่เคยให้เขามาตลอดเด้
จ้า
ตะกี้ตะก่อนปู่ให้ ลูกให้หลานมาตลอดเด้นี่ปู่ชีพขาว ลูกหลานผู้ใดเคยได้นำปู่บอ ปู่สั่งบารมีให้ให้โชคให้ลาภมากเขาออกสามตัว มื้อนี้ลูกหลานสิเอาสองตัวหรือสามตัว
ทั้งสองทั้งสามเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
อยากไปเลยเนาะบ่เคยพอเคยเห็นจักเทียกำลังมีนี่เนาะบ้าน
ซื้อนาก็อยากได้ตะกร้าเราซื้อก้าก็อยากได้ตะนาล่ะปู่เอ้ยจังคอยงัด จังคอยงัดออกอ่าจังคอยงัดออกมา
หาหนึ่งแล้วกันหนึ่ง ออก
บ่น้ำไม่ปูกิน
โอ้
เปิดน้ำเนี่ยแต่นาย
โอ้ย ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วว่าสิตัดหนวดนี่มันหนวดลุงลัง
หนวดยาวที่เนาะ
หนวดยาวค่ะลูกหลาน
ไว้ในพรรษา แก้วตาทิพย์ใจดีหีงาม
ขออนุญาตบาดคำเด้อภูมิเจ้าที่เจ้าทางเด็กนี่ก็ได้ ปู่ชีปะขาว ได้มาก เอาโชว์เอาลาภให้ลูกให้หลานสิมาซอยสร้างแรงนี้ ให้มาทางไกลละ
เติมเติมพลัง
มีโทรศัพท์
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิให้ปู่ฤาษีซอยเด้อ
จ้า
ปู่เว้ากับหญ้าตะเคียน เพิ่นขอร้องปู่ว่าให้ซอยแหน่ว่าซั่น บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวสิให้ปู่ฤาษี ทำพิธีให้เด้อ บ่ต้องมานั่งให้ปู่ฟังดอกมื้อนี้ปู่สิมาเอาเลข ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
ย่านลูกหลานโหเราตีย่าง
ลูกหลานปึกลงแปลให้พร้อม
สอง
วงกลมพร้อม
ปู่ให้หางเดียว สามเก้าหนึ่ง ปู่ว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันย่านลูกย่านหลานปึกย่านมันโง่ย่านมันบ่ได้ ปู่ก็เลยเขียนให้ สามหกหนึ่งสามเก้าหนึ่ง สองตัวปู่ให้ สองสี่เม็ดเดียว ได้ยินชัดไปบัด
ได้ยินแล้วค่ะ
ปู่ชีปะขาวสิมาสั่งมาแปลงน้ำลูกน้ำหลาน ญาตะเคียนพลังเพิ่นบ่มีพอให้ลูกให้หลานเลขมันเลยบ่เข้าจักเทื่อ ผู้ใดมานั่ง ก็บ่ได้ผู้ใดมานั่งก็บ่ได้ มื้อนี้ปู่ชีปะขาว มาซอยสร้างซอยแปลง ซอยสร้างซอยบุญบารมี ญาตะเคียนเด้อ เหงาปู่มีหยังหลาย ปู่มีแต่แต่ตัวเลขมาให้ลูกให้หลาน ให้ใส่พิจารณาเบิ่ง ลูกหลานพากันเห็นบ่
ค่ะ ยกขึ้นแน่จ้า เออยกขึ้นให้ลูกหลานเห็นแน่ค่ะ
อืมบ่เห็น
สาม
สามเก้าหนึ่งสามหกหนึ่งแล้วก็สองสี่นะคะ
สามเก้าหนึ่งสามหก
สองสี่
แม่สีบอก
เห็นไปเนอลูกหลาน
ชีปะขาวเทียมร่างแม่ไร
อันนี้ของปู่ชีวขาวเด้อเด้อ
นะคะ
เทียมร่างแม่ไรชีปะขาวเทียมร่างแม่ไร
สามหกหนึ่ง
ดูมือครับดูมือครับ
สามเก้าหนึ่ง
เออเอา
ครับบอก
สามหกหนึ่ง
ครับ
สองสี่
ครับ
ได้ยินชัดบ่บาน
สาธุสาธุ
ผู้ให้ลูกให้หลาน อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย โอกาสหน้าปู่สิมาซอยสั่งใหม่
ครับ
มื้อนี้ ปู่เหลียโตนศาสตร์ญาตะเคียนเพิ่นเพิ่นบ่มีพลังพอที่สิไปเอาตัวเลขมาให้ลูกให้หลาน ผู้ใดมา ขอฮักกับบ่เขาจักเทื่อ ย้อนพลังเพิ่นอ่อน ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้ง
มัน
ปู่ถ้าบ่หัก ลูกหลานปู่บ่มาเด้ไก่มันให้ปู่ก็ทำมา อยากสร้างบารมีให้ลูกให้หลาน สิได้มีชื่อเสียงตัว
สามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุ
เงียบไปพอ
มันนำใจตีนะ มันนำใจตีมันนำใจตี
อยู่คักบออยู่อิงติ้งแล้ว
เก้าหนึ่ง
มันบ่คัก
สามหกหนึ่งสองสี่
คักแล้วค่ะ
เงียบให้คักแล้ว บ่ให้ไปใช้อยู่คิงนิ่ง
คักแล้วค่ะปู
ไหนมึงจงออกออกออกนะออกออก สาธุสาธุสาธุ
อืม
เอา คักแล้วบานนี่ ให้ลูกให้หลานรวยๆน้ำกันสุขสุขคนเด้อ
สาธุ
โอ้ชีพขาว
สามเก้าหนึ่งสาม
สามเก้าหนึ่ง สามหกหนึ่ง สองสี่
สาธุ
ได้ยินคัก
ได้ยินคักแล้วค่ะปู
ลูกหลานเธอรู้จักฉายาปู่ชีพขาว
ค่ะ
แล้วสิหนาวไปอีกโดดปูได้มายามใดลูกหลานรวยโลด ไปทางพี่ ให้ลูกให้หลาน จงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ